หมุนกลับหลังค่อยๆหมุนปุ๊บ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 เฮ้ยทองทองทอง
โอ้ยทอง
ส้มไหม ส้มส้มเปล่าเนี่ยใช่ส้มเปล่า ส้มเปล่าเหมือนสีส้มเลยนะอุ้ย ไง ส้มมาส้มมาเห็นเปล่าส้มมา
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Reverse 1999 นะครับซึ่งวันนี้ก็มี อีเวนต์ใหม่มานะครับอีเวนต์ใหม่มาเป็นอีเวนต์ตัวนี้เลยนะครับมีน้องมาใหม่นะครับมิเลน่านะครับมิลาน่านี่เลยสวยมากน่ารักมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย อะไรเนี่ย
โจร
สายโจมตีนะ
ว่ามันคือโจร
skill มันเป็น skill โจมตีหมดเลยนะครับตัวนี้ ตู้ raid นะครับก็จะมีตู้นี้เลยตู้แรกที่เป็นตู้อีเวนต์นะครับตัวนี้ก็จะมีโอกาส drop ถ้าได้6ดาวก็จะได้โอกาสได้น้อง 50% เลยหรือถ้า5ดาวก็จะได้ตัว Balloon Party กับตัว Sweet Heart นะครับ แต่ก่อนจะไปเปิดกาชานะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันมีอะไรมาใหม่นะครับมันมีกิจกรรมอันนี้มาใหม่นี่ ยังไม่เคยเล่นเลยนะไม่รู้มันเล่นยังไงก็เมื่อกี้เข้าไปดูว่าแหละมันเป็นแบบนี้
เฮ้ยหมา
เข้าไปใช่ไหม เมื่อกี้ลองเล่นไปอันหนึ่งนะมันจะเป็นแบบว่าให้เราหาทางออกจากห้องนะครับ ให้หาทางออกจากห้องอ่ะเดินไปเลยนะ เช่นอย่างเงี้ยเดิน
ห้ามโดนไฟใช่ไหม
น่าจะห้ามโดนไฟนะถ้าไฟจับได้เมื่อไหร่ก็คือฟาวใช่ไหมนี่มันหายไปแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนีได้เลยนะ เล่นแบบนี้ง่ายๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะมันก็ได้ของเลยนะ เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยมันก็ได้ของรางวัลนะครับแจกง่ายๆเลยนะครับสนุกสนุกดีเพลินๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับเดี๋ยวเปิดกาชาก่อน แล้วก็ อันนี้อีกตัวมีอันนี้อีกอันหนึ่งอะไรเนี่ยตรงถ้วยเนี่ยกดมาที่ถ้วยนะครับจะเป็นแบบ story นะครับก็เป็นให้ต่อสู้ ปกตินะครับเล่นตามเนื้อเรื่องใหม่แต่เป็นเนื้อเรื่องใหม่มานะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเก่าเราเล่นตันๆแล้ว ก็มาดูเนื้อเรื่องใหม่กัน ก็ เริ่มเดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักด่านหนึ่งก่อน ก่อนจะไปเปิดกาชานะครับตอนนี้ก็เป็นอันนี้คือตัวของผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ
This trial is mine to judge.
เปิดมาถึงปุ๊บก็ debuff ก่อนเลยนะ ครับแล้วก็
I hear something.
ท่า นี้
Work hard to see this arrive.
Yes, I know.
Don't be so serious. Radio waves are everywhere.
โอ้โหทีเดียวหายอะครับเป็นไง
You don't recognize me?
มันเก่งหรือมันอ่อนวะเนี่ย
What about now?
ด่านแรกนะ
Losing troops?
ครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะ story เดี๋ยวผมจะมาไล่เก็บนะเดี๋ยวก่อนจะมาไล่เก็บ story เดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันนะครับ เปิดกาชากันก่อนมาดูกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับ นี่เดี๋ยว story ได้ของนะ
หมาหนูชอบหมาได้หมา
ของเอาไปทำอะไรมันจะมีให้แลกนะเนี่ย นี่แลกพวกนี้เลยเนี่ยมันจะกี้ไม่ใช่เราลง story มันได้พวกนี้มาตอนนี้มี120แหละง่ายๆนะได้ง่ายๆเลยแลกอันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรนะ skin เหรอเฮ้ยอ๋ออันนี้เป็นไอ้นี่ การ์ดใหม่ การ์ดใหม่มานะครับอันนี้ก็น่าจะคุ้มสุดนะไปเก็บให้ได้ 8,000 แต้ม ก็เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มแล้วเดี๋ยวมาแลกมันนะ ประมาณนี้เลยนะครับมาต่อไปมาเปิดกาชากัน มาทีนี้มาเปิดกาชากัน กาชานะครับตู้นี้ผมจะเปิดเป็นตู้มิเลน่านะครับตู้มิเลน่าเลย
ตู้ใหม่เหรอตู้ใหม่เหรอตู้ใหม่เหรอครับพี่
ตอนนี้มีเพชรอยู่ 13,540 เพชรนะครับ
พี่ครับพี่ตู้ใหม่เหรอครับพี่
ใช่แล้วครับตู้ใหม่
มันมีตู้ใหม่เหรอผมไม่มีเกมนี้ออนโซโหลดยังไงครับพี่
ตู้ใหม่เลย
เกมชื่ออะไรครับพี่
เกมนี้ชื่อว่า Reverse 1999
Reverse 1999เหรอครับ
ใช่แล้วอันธพาลครองเมือง
โอเค
งงไหม
<laughs>
มา10 roll แรกมาดูกันมาดูกันว่าจะได้ไหมจะได้ตัวอะไร เปิดตู้นี้เลยนะตู้มิลิน่านะครับเปิดแล้วนะ ป้าบ มา
ผมขอให้ตัวดีๆนะครับพี่
เอาแบบสูตรแบบว่าไม่ต้องปัดนะ มันจะได้เลยนะสูตรนี้ดูนะ
พ่อ ตะกี้หนูปั่นแล้วได้
สูตรนี้ก็ได้ได้6 ดาวเลยดูนะ skip เลยปุ๊บ อ้าวอุ้ย
ไม่
เป็นไงมาดูปาร์ตี้มาแล้วนะตัวนี้ตัวฮิว ได้บอลลูนปาร์ตี้นะครับ10 roll แรกนะครับตัวนี้เป็นตัวฮิวเลยก็ยังดี
บอลลูนจริงว่ะ
เราขาดตัวฮิวอยู่พอดีนะครับ
มันบอลลูนจริงเหรอพ่อใช่ไหม
มาต้องเอาให้ได้6 ดาวอ่ะ จะได้ไหมอ่ะ
พ่อไปพ่อได้ยินเสียงที่หนูบอกว่าบอลลูนปาร์ตี้ไหม
มา10 roll ที่2มันใช้ครั้งละเท่าไหร่วะเนี่ย ใช้ละครั้งละ 1,800 นะครับเรามีอยู่ 12,000 10 roll ที่2เอาสักตัวนี้มาสักตัวนี้มิเลน่า
มาเดี๋ยวหนูเปิดให้
สยูเปิดมิเลน่าต้องมา อุ้ยเร็วๆดิ ทองมาแล้วยังไงก็ทองอ่ะ ไม่ทองก็ส้มอ่ะตาเนี่ยส้มอีกส้มอีกส้มส้ม
เอาพีมา
ได้ไม่มีส้มนะอุ้ยแต่ทองสองตัว ทองสองตัวเลยนะเดี๋ยวดูกันมานะ skip เลยนะ
เฮ้ย
ไม่ skip ไม่ได้
ก็ได้ก็ได้
ฮะ skip ไหมลุ้นสีทองกันลุ้นทีละตัว
มาเดี๋ยว
ลุ้นตัวแรกก่อนตัวแรก ไม่ใช่ลุ้นทองเลยอย่างเงี้ยแหละจิ้มเลยใช่
กดอย่างนี้เหรอ
ตัวอะไร5 ดาวครับตัวอะไรโพ ตัวอะไรเนี่ย X
Everything in the world is born of laws
X X
X อะไรวะเก่งปะเนี่ย
and regulations.
X
There are no coincidences.
ตัวที่2นะครับ สีแดง
เอ้ย
ตัวใน
Hello, dear.
raid
Do I still have to tell you my name?
แต่ เราไม่อยากได้นะ
Or sign my name first?
ไม่เป็นไรก็ยังดี ตัวไม่ซ้ำ ได้ถึง2ตัวแต่ไม่ได้ตัวอะไรเลยอะไรเนี่ยบอลลูนไม่ออก
รู้ไหม
มาใหม่เอาใหม่ เอาอีก10โลนะครับ10โล 10โลที่3รอบที่3นะ10โลครั้งที่3ต้องโผล่มามั่งแหละ หมุนกลับหลังค่อยๆหมุนปุ๊บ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 เฮ้ยทองทองทอง
โอ้ไม่กอ
ส้มไหม ส้มส้มเปล่าเนี่ยใช่ส้มเปล่า ส้มเปล่าเหมือนสีส้มเลยนะอุ้ยไง ส้มมาส้มมาเห็นเปล่าส้มมาเปิดดูทองก่อนนะมีทองมาด้วยนะ มา ปึ๊บตัวอะไรครับบาลูนป่ะโอ้โหตัวแดงอีกแล้วว่ะ
อืม
ตัวแดงมันถ่ายอะไรวะเนี่ยตัวเนี้ย
Hello, dear. Do I still have to tell you my name?
สายอะไรอ่ะ ได้เยอะแล้วเนี่ยซ้ำแล้วเนี่ย ไม่ได้อยากเล่นเลยตัวนี้แต่ดูตัวทองดีกว่าให้ดูตัว6ดาวดีกว่ามาลุ้นกันนะครับมีเลนหน้า มีเลนหน้าแน่นอนครับ
เคยมีตัวหกดาวป่ะพ่อ
มีเลนหน้า
คือ
อุ้ยสีแดงด้วยใช่นี่เป็นไงมีเลนหน้าโผล่มาแล้ว
An unexpected encounter.
อันนี้ตัวแรกเลยไหมที่มีหกดาวเนี่ย
เปล่าเขามี6ดาวอยู่แล้ว
A room,
ออกใครอะ
ตัวเตะ
a frame,
ทุเรียนเหรอ
ทุเรียนเส้นทุเรียน
and an old TV.
ไม่เรียกว่าทุเรียนเลย
มีเลนหน้าออกแล้วนะครับ30โลเอง30โลก็โผล่มาแล้วนะครับ30โลเป็นไง แล้วก็ได้นี่มานะ
ฮะ
สวีทเฮิร์ต
โด
เลนหน้าไม่ได้มาแล้วนะน่ารักเลยครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สายอะไรสายโจมตีน่าจะเป็นใจปล่อยใจ
เฮ้ยมันกินผล love เข้าไป
attack อันนี้เป็น attack
พ่อเก็บปะกินผล love เนี่ยผล love เนี่ยชัดๆเลย นี่มันมีแต่หัวใจอะหัวใจที่จะเปลี่ยนคอคน
อันนี้เป็นแบบ stat ดาวลด stat นะครับมันจะได้แบบว่าหรือควบคุม ต้องลองเล่นดูเดี๋ยวลอง test ดู นะครับเดี๋ยวลอง test หมดแหละ ได้มาแล้วนะเอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกใช่ไหม ต้องเอาอีกดิเนาะเอาอีกสักตัวหนึ่งนะไหนๆก็เปิดแล้วเปิดไปเลยคอนเทนต์นี้เปิดอย่างเดียวนะครับทำมาแล้วต้องเปิดไปเลยนะเปิดให้สุดนะครับเปิดอีก
ผีหลอกเวลาหลอก
เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก
ผีหลอกเวลาหลอก
มาตะกี้ 30 โลนะ
ดูหนีไปไหนไม่รอดหรอก
30โล
ฉันจะตามแกไป
โลที่
ทุกที่
40นะครับ 40โลมาดูกัน40 โลได้อะไร
บอลลูปาร์ตี้ ผีหลอกเวลาหลอก
10โลครั้งที่4
ผีหลอกเวลาหลอก
10โลครั้งที่4นะครับ
แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก
10โลที่
ฉันจะตามแกไปทุกที่
4 ต้องพอหมุนเองดูสูตรนี้มันต้องหมุนกลับหลังก่อนรอบหนึ่งนะหมุนปุ๊บแล้วก็ค่อยๆหมุนกลับมา สีม่วงว่ะ เปลี่ยนสีซะ เปลี่ยนสีสิ อ๋อ ตาทดิวบ้างอ่ะ สคริปต์เลย ต่อไป
กระจก
จะได้ตัวนี้มาก็ดีนะลาซอแต่เรามีฮิวแล้วนี่เอาบาลูนปาร์ตี้อีกตัวหนึ่งต้องเอาบาลูนปาร์ตี้ไปฮิว
ประตูประตู
แล้วเดี๋ยวผมจะฟาร์มยาวๆเลยจะไม่เปิดนะจะเปิดรอบนี้แหละเสร็จไป10 โลครั้งที่5อุ้ยทองมา ส้มป่ะได้ส้มป่ะ
คนตัววนดิ
ทองมานะลุ้นทองก่อน มาดูตัวทองกันตัวอะไรครับ ตัวอะไรธาตุอะไรวิบาลูนอย่างเงี้ยโอ้โหบาลูนมาอีกแล้วนะ
เห็นไหมหนูเปิดได้ดีกว่า
Balloons.
เราจะได้ไปสร้างตัว
พ่อ
นะครับบาลูน
Balloons here. That's why I brought them.
แต่ได้เมน่าตัวเดียวเองต้องเอาอีกสักตัวนะ เอาอีกนะครับต่อไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้50 โลแล้วใช่ป่ะ10 โลครั้งที่6มา10 โลครั้งที่6นะต้องออกบ้างแหละ ครั้งที่6ป้าบ อันนี้แบบไหนดี
เมื่อกี้หนูรีบไง
เราจะ หมุนต่อนะครับ อุ้ยทองทองมาอย่างเงี้ยทองมา
โอม
ส้มเปล่าจะเปลี่ยนสีอุ้ยทองอย่างนี้เข้มเข้มดีเข้มเข้มเข้มอีก โอ้ยทองแตกแต่ไม่รู้ส้มป่ะนะ ก็ไม่มานะ
ร้านนี้ทำไมทองมาบ่อย
บาลูนไปอีกแบบบาลูนอีกตัวหนึ่ง ขอบาลูนอีกตัวหนึ่งธาตุอะไรธาตุอะไร นั่นแหละบาลูนมาอีกแน่เลยนั่นแหละไปอัพดาวได้
Balloons.
มันรู้ไหมก่อ
Finish balloons here.
อัพ skill อัพ skill
That's
นี่มี3ตัวแล้ว บาลูน
why I brought.
ยังไม่ได้นะจะเอาอีกตัวหนึ่งอะมิเน่าอัศดิวเปิดไหม เอา6ดาวมาสักตัวดิ นี่มีที่ทองแล้วนะ ยังไงก็ทองอ่ะอย่างน้อยก็ทองอ่ะล้อทองล้อทองล้อทองล้อส้มเปล่า ทอง2ตัวแต่ไม่มีส้มเลยว่ะ มา ดูตัวแรก ธาตุอะไรครับ ธาตุใบไม้มาจากไหนเนี่ยตัวนี้
はじめまして。
ว่าทำใบไม้มาจากไหน
どうぞよろしくお願いします。
แต่ว่าสั่ง
ซัตตุกิ
Miss
ซัตตุกิ
สันติพ่อสันติ
Timekeeper?
มาตัวที่2ครับธาตุอะไรครับสีอะไร สีม่วงตัวอะไรวะ
มาจากไหนวะ
ช่างถ่ายรูป
คิกมันจะมาคิก
คลิกเลยคลิกเลยคลิกกล้องเลยเมื่อกี้คลิกเลยนะชื่อเหมือนชื่อเหมือนแบบ ชื่อตัวแบบ
แล้วต้องตามมันดิ
ชื่อมันคลิกจริงๆเลย
แล้วต้องตามมันดิ
ชื่อคลิกเลยนะมันถึงก็
มา
คลิกเลยนะดังคลิกเลยนะเมื่อกี้
คลิก
มาน่าจะได้ครั้งสุดท้ายนะเหลือ 2,000 แล้วเพชรครั้งสุดท้ายมาครั้งสุดท้าย
เจนในคิงมาจากไหน
มา ครั้งสุดท้ายแล้วนะหุยแค่นี้ก็เห็นสีออกมาแล้วนะมันอารมณ์แบบควันทองนะยังไม่ทันปั่นเลยเขาปั่นเองเมื่อกี้ที่ปั่นไปแล้ว ต้องปั่นแบบ นี่เห็นไหมทองโผล่มาแล้วเนี่ย ส้มไปเลยส้มส้มส้มมาเนี่ยส้ม
โอมนี่
ส้มที่ไหนแล้วเฮ้ยไม่มีส้ม เปิดอะไรมาตัวไหนบาลูนมาอีกตัวหนึ่งดิ ท่าอะไรเนี่ย เฮ้ยตัวนี้ชาลี
The troopers are here!
ชาลีก็ดีนะ
Get out of...
ผมมีอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวอัพไปอัพได้อัพ
เราอยู่ในเว้ย
skill ได้พอดี สรุปตามนี้เลยนะครับได้ เปิดไปกี่ครั้งวะลืมนับว่ะ
ต้องบอกเลย
กิโลวะต้องนับเดทเดี๋ยวไปดูก่อนได้เปิดมีกี่โลเดี๋ยวดู เปิดมาทั้งหมด70 โลนะครับรอบนี้70 โล เมื่อกี้เปิดไป70 โลนะครับ ได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับได้น้องตัวนี้มาตัวหนึ่ง ได้ชาลีมาตัวหนึ่ง ได้ เนี่ยมาเนเนี่ยมาเนเนี่ยมาเนเนี่
Sorry,
ยมา
your visit was not in my plan, so
บาเดน่าบา
เนเนี่ยมาเนเนี่ย
I'm feeling a
เดน่า
ไม่ใช่มา เนเนี่ยมั้ง
bit nervous.
บาเดน่านี่
ได้นี่มา2ตัว
Always lonely to
สวีทเธอก็2ตัวนะครับอัพไปเลย skill แล้วก็ชาไอ้บาลูนอยู่ไหนบาลูนตัวนี้น้องบาลูน
Oh,
บอลลูน ปาร์ตี้
บาลูนคือลูกโป่งนะ ปาร์ตี้ลูกโป่ง
ปาร์ตี้คือปาร์ตี้ด้วยลูกโป่ง เพื่อนมันเขาน่าจะเป็นลูกโป่งแน่นอน
จริงๆเดี๋ยวผมไปฟาร์มจะเปิดต่อเพราะว่าไหนๆก็เปิดมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอัพต้องอัพให้มันเก่ง เดี๋ยวไปฟาร์มแล้วมาเปิดใหม่ ไปขออัพตัวก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าตัวใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวขอไปแต่งให้มันเก่งก่อน มีตัวเดียวเล่นยากด้วย
Hmm? Can I help you? Sorry,
ขอไป
your visit was not in my plan, so I'm feeling a bit nervous.
ลองฟาร์มให้มันเก่งก่อนนะครับต้องหาของเนี่ยอัพให้มันเก่งไปเล่นให้ดูเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกัน นะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดถูกใจกดติดตามช่องผมด้วยนะครับช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับฝากให้กำลังใจช่องผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ